สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเนาะค่ะ กะมาตามสัญญาเนาะค่ะ นัดกันไว้กับ FC ว่า มื้อนี้มันเด็กปานใดก็สิมาลงให้ FC เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันถามหาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าเซียนน้อยก็บ่ว่างจักมื้อเนาะค่ะ มีแต่ไปตื่นขึ้นมื้อใดก็ไปโลดไปซุมื้อเข้าบ้านเดึก ชีวิต YouTube เป็นซี้แหละเนาะค่ะ กว่าสิได้ แนวทางดีๆมาฝาก FC ก็ยากลำบากอยู่เนาะค่ะ เอา มื้อนี้ก็พากันเดินทางไปที่ ต้นไม้ใหญ่ อยู่เพิ่นอยู่ต้นไม้ใหญ่นี่มันจะทางหนองหานพุ่นดิ จักเพิ่นชื่อว่าบ้านอิหยังดอกจำชื่อบ้านเพิ่นบ่ได้โอ้ยก็น่า ไหว้น่ากราบอยู่เดะค่ะว่า วัดนี้ ต้นไม้ ก็คือจั่งสิหลายร้อยปีอยู่ดอก ได้ยินข่าวว่า FC เพิ่นถูก มาหลายงวดแล้วเนาะค่ะถูกมานี่ ถูกแต่สามตัวตรงเด้อค่ะสองสามงวดมานี่
อืม
ก็เลยสิไปสืบถามเพิ่นว่า เพิ่นได้มาแบบใดแบบได้มาแบบวิธีใดเนาะนะคะ ก็ไปพ้อเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นหัน บ่ทันได้ มื้อนี้
อืม
เลขเพิ่นบ่ทันได้มา เพิ่นว่าอีกจัก ประมาณ3-4มื้อพู้นล่ะเพิ่นค่อยสิเอาเนาะค่ะเพิ่นค่อยสิได้
เพิ่นคือว่าเอาวันพระบ่แม่นบ่เซียนน้อย
อันนี้ก็บ่แน่ใจปานใดเดะ
เพิ่น แม่จำศีลบ่แม่นบ่เพิ่นเอาวันพระ
อ๋อแม่นค่ะ
อ๋อ
เวลาเพิ่นไปจำศีลพร้อมกันหลายๆคนเพิ่นก็สิพากันทำพิธีเนาะค่ะ ทำพิธีเอา ล่ะ
อืมคือได้ยินข่าวว่าจั่งใดเกาะไอ้ งวดแรกนี่ถูกสามตัวตรงเลยบ่ถูกแต่งวดใดหนิ
เพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วเดะ
บ่สามตัวตรงเพิ่นเริ่มแต่งวดใด
แม่น เพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วเพิ่น ห้าเพิ่นเอิ้นว่าต้นไม้583
อ๋อบ่
เนาะ แม่น
คุณแม่583ต้นไม้ 583
ค่ะ ต้นไม้583ค่ะ
อ๋อ
โอ้ยถูกหมดบ้านหมดเมืองถูก ให้ว่า ได้ยินแต่คนว่า ตัวเดียวถูกทั้งบ้านทั้งเมืองนี่มันไปเห็นนี่คือความจริงเด้ค่ะ บ่แม่นว่าคนเว้าซื่อๆมันคือความจริง ผู้ถืกน้อยถืกหลายถืกกัน ให้ว่าหมดซุหลังคา
ถูกหมดซุหน้าซุตาเลยติ
แม่น
อืม
หั่นล่ะ สาเหตุที่ เซียนน้อยพารวยกับ
โอ้ยจะแม่นเนาะปู่เพิ่นอยากให้เนาะคือว่าออกนำคอหมู่นั่นออกนำมือหมู่นั่น
ที่ แม่นออกฮอดนำมือคน เพิ่นอยากให้ถืกหลาย คันหม้องใดเก่าไปนี่เป็นเลขโลด
บ่
คันเพิ่นสิให้
อ๋อ
เป็นซั่น
อิหยังเกาะอยู่ไสเกาะเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเกาะผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภ
แม่ตอค่ะ เพิ่นชื่อว่าแม่ตอ
อ๋อ อ๋อบ่
ค่ะ
อืม
คุณแม่ตอ ดวงดีดวงเฮง
คุณแม่ตอดวงเฮง
ค่ะ
บัดนี้อั่นเลขกกโพธิ์เราเด้อั่นเป็นใดบัดนี้
โอ้ย
ได้ยินข่าวแล้วไปว่าจั่งใด
เลขกกโพนี่ก็ได้ยิน ข่าวว่าเพิ่นน่ะ ไปกองสลากเนาะค่ะล่าสุดนี่เนาะ เพราะว่าไปเพิ่นไปกองสลาก แล้วเพิ่นก็ได้เลขมาอยู่ดิ
ผู้ใดไปกองฉลากน่ะพ่อเรื่องบ่รึไผซั้นเดะเว้าสู่ FC ฟังแหน่โอ้ปู่ภูมิอ๋อ
ปู่เด้ค่ะปู่ภูมิกกโพน่ะค่ะ ปู่ภูมิกกโพเพิ่นว่าเพิ่น ไปกองสลาก มื้อนั้นที่ไปล่าสุดเนาะ เพิ่นกลับมาแล้ว เพิ่นกลับมาเพิ่นก็เอาเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อยู่ พอเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็เลย มาฮู้ข่าวว่า หวยนี่สิบ่ออกหม้องเก่า มันสิสัญจรเพิ่นว่าจั่งซี้
เอ้าสัญจรอยู่บ่
สัญจรนี่เพิ่นว่า
ผู้ลางคนก็คือว่าบ่สัญจรรึจั่งใดมันเป็นข่าว็ลือ
ก นี่ล่ะเพิ่นก็เลยบ่ทันได้อยากบอก
มันข่าวลือบ่ซั้นเดะรึจั่งใด
ข่าวลือหืออิหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะก็ได้ยินคนว่ามา ว่าจั่งซี้ล่ะเฮาก็บ่แน่ใจเดี๋ยวรอฟังไปอีกก่อน ว่ามันสิแม่น อันใด
เอ้า
สิสัญจรหรือบ่สัญจร
สัญจรกับบ่สัญจรมัน เป็นจั่งใดหั้นคันสัญจรแล้วมัน คันให้เลขมาแล้วมันบ่ถูกรึมันจั่งใดซั้นบ่รึจั่งใดรึมันเกี่ยวกันกับหยัง
คันสัญจรแล้วนี่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจะต้อง สืบใหม่ สืบหาใหม่ว่า ตัวเลขนี่คันสัญจรนี่มันคือว่ามันสิบ่นิ่ง
อืม
เพิ่นก็จะต้องคัดใหม่จั่งซี้นะ
อ๋อ อันนี้คือ แจ้งว่าแจ้งข่าวของปู่ภูมิกกโพธิ์ว่าซั่นเถาะว่าเพิ่นเป็นจั่งซี้แล้วเพิ่นบอกเราไปหั้นนี่เลขหั้น
แม่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาแล้วเดะ
โอ้ได้อยู่หั้นบอกเราไปหั้น
บ่ทันบอก
โอ้บ่ทันบอกมื้อใดหั้นนี่เพิ่นสิบอก
เพิ่นว่าเพิ่นก็นัดไว้เนาะว่าวันที่27ปู่ค่อยสิ
อ๋ออืม
ให้บอก เพิ่นค่อยสิให้ ปู่ว่าจั่งซี้ วันที่27เด้อค่อยมาเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อแจ้งข่าว FC
ค่ะจักแม่นเพิ่นให้เลขหรือแม่นเพิ่น อิหยังเพิ่นก็ว่าวันที่27เด้อค่อยมาเอาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อ๋อ
นั่นล่ะเพิ่นก็นัดไว้ว่าจั่งซั้นเนาะ
อืม
ก็วันที่17จั่งค่อยสิไปติดตามให้ FC เนาะค่ะ
อืม
แล้วก็สิมาเว้าสู่ฟังคือเก่าวันที่27
เอาวกเข้ามาบัดนี้วกเข้ามาเรื่องของเซียนน้อยบัดนี้ว่า มื้อนี้สิมาเอาอิหยังมานำเสนอให้ FC เบิ่งซั่นเดะ
คือว่ามื้อนี้น่ะเนาะสิมาเว้าถึงเรื่องเลขหลักหน่วยของเซียนน้อยนี่ล่ะค่ะ
หลักหน่วย เอางวดที่แล้วเป็นใดซั่นงวดที่แล้วเข้าบ่
เอางวดที่แล้วก็เข้าอยู่ดิค่ะ
โอ้เข้าอยู่ติ
เข้าอยู่ที่3นี่
โอ้หลักหน่วยหลักหน่วย
หลักหน่วยน่ะเข้า 3อยู่ดิค่ะ
เข้าสาม
เนี่ย
อืม
กะเซียนน้อยก็บอกว่าอยู่ดิค่ะบอกว่าให้วิ่นเอา นี่ค่ะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆ
เซียนน้อยก็บอกว่าให้วิ่นเนาะค่ะ ให้วิ่นในหลักหน่วยหาตัวนี้ ถ้าวิ่นนี่ก็สิถูกเลยล่ะค่ะ
03
03ค่ะ
อืม อันนี้คือของงวดที่แล้วเนาะ
ก็มี ของงวดที่แล้วค่ะแต่ว่าเลขวิ่งนี่หลุดเด้อค่ะเด้อจับคู่กับวิ่งนี่หลุดค่ะ แต่หลักหน่วยนี่บ่หลุดค่ะหลักหน่วย คือมันออก03นะคะ03นี่มันก็คือออกตรงๆเลยล่ะ03อยู่หลักหน่วย
บ่ได้ออกตัวเน้นแต่ว่าออกหลักหน่วยหลักหน่วยบ่หลุดเนาะ
บ่หลุดค่ะบ่หลุด
อ๋อ
นี่ค่ะ
ค่ะ คือเข้าสาม
ค่ะเข้า3นะ
อืม
คันผู้ใดมี ตัวคันผู้ใดได้ศูนย์มากก็สิมาจับใส่กระถือ ค่ะ
อืม
หลักหน่วยนี่คือว่าพลาดยากอยู่
ไม่
พลาดยากหลักหน่วยนี่
คือไม่ค่อยหลุด
ค่ะ
ปีหนึ่งหลุดประมาณ
ค่ะ
จักเทื่อ
ก็มีอยู่หลุดแต่มันก็
มีหลุดแต่ว่าบ่หลายเทื่อสองเทื่อสามเทื่อจั่งซี้บ่คะ
บ่ค่อยหลุดเนาะค่ะ บ่เข้าบนกับเข้าล่างเด้อค่ะบ่เข้าบนกับเข้าล่างหน่วย บ่เข้าบนกับเข้าล่าง
บัดนี้งวดนี้เด้บัดนี้
แต่ว่า งวดนี้ก็เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเด้อ ก็มีจังซี่เนาะ นี่ค่ะ หลักหน่วยนะคะ
หลักหน่วย หลักหน่วยของวันที่1 ตุลาเนาะค่ะ
ค่ะ
มีหนึ่งบ่มีหนึ่งมีสามมีเจ็ดมีศูนย์มีสี่ อันนี้คือหลักหน่วยเนาะค่ะ
ค่ะ13704เนาะค่ะ อันนี้คือวิ่งนะคะ วิ่ง3กับ2
วิ่ง3กับ 2
ค่ะ วิ่งไปที่3กับ2ค่ะ จับคู่ กระจับให้แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ท่านได้เน้นเนาะค่ะ
มือข้างนี้บัง จับหัวจับหาง บังเพิ่นพอเห็นดิ
เห็นบ่ชัดบ่ค่ะ
ถ้าอยู่เอาดึงจับให้มันหมดที่หลังมันหงายมันจับมันจับไม่ครบใบมันเปิด นั่นแหละอย่างนั้นน่ะถูกต้องแล้ว
ไม่เห็น
เอา เห็นบ่เนาะค่ะ FC ชัดไหม
นี่ค่ะ หลักหน่วยเซียนน้อยพารวยเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปจับ เบิงเนาะค่ะ ลองไปจับใส่เลขผู้ใดได้ เด็ดเด็ดดีๆมากอะลองเอาไปจับคู่ใส่ของหลักหน่วยของเซียนน้อยเนาะค่ะ
คันผู้ใดได้หลักสีไม้ก็มาจับใส่ติ
ค่ะ สิบ่ได้ เปลืองทุน ก็สิประหยัดทุนลงสำหรับคน ทุนน้อยเนาะ
ก็ สรุป หลักหน่วยของเซียนน้อยพารวยนะคะงวดประจำวันที่1ตุลาคม65นะคะ หลักหน่วยจะมี1มี3มี7มี0มี4นะคะ วิ่ง2กับ3ค่ะ จับคู่ก็มี31 33 37 30และ34ค่ะ แล้วก็21 23 27 20 24ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ FC
เอา แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
เอาไว้แนมเอาไว้แนม
ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ เฮาก็ให้ได้แค่แนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง เอาแคปหน้าจอแล้วไปเนาะ น่าสิแล้วแล้วเนาะ อ่ะบัดนี้ก็สิได้เอาลง มีหยังถามบ่เนาะบัดนี้
ก็ ชัดเจนแล้วนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
เขาบ่มีหยังแล้วก็เซียนน้อยก็สิขอโตเด้อค่ะ ขอโตเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะ ก่อนสิจบจากคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ช่องเซียนน้อยพารวยกับช่อง
รวยไม่เลิกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ